แต่พุ่นแล้ว
โอ้ มาอุกมาอังหลายแรงยังร่างเราแต่งได้เนี่ยเก่งเอาเข้าไป
หัวเฮียบ่แม่เฮียบ่พอ บ่ก็
ครับ
เออร่วมถวายเออฝากกันมาก มาเพราะอะไร เอาไปทำวันที่เก้าธันวาเอออัญเชิญองค์ปู่ชีปะขาวขึ้นหอขึ้นห้องเลขที่เก้าเก้าไป เลขก็เพราะว่าเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ ผู้ใดจำว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ เพราะว่า ผู้ใดก็หูจัก เลขมันอยู่ตอนที่หนึ่งไหน ตอนทุกไทยพอว่าหัวหัวหัวเขาเอาเฉย ข้างในว่าโทษว่าว่าไรว่าสั่น แล้วรีบไปเบิ่งไม้หวานว่า
แบบเดียวกะ เอ็น สิบหกกับ เอ็น สิบเก้านี่บ่พ่อแบบเดียวกันนี่ติ
เอา มันก็คือการนั่งแล้วไม่ต้องอธิบายให้มันยากเลย แต่งขันห้า เข้าใจไหมใช้เงินเก้าบาท
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่แต่งนะระวังเจอระวังเจอเอวสิบหกรัว สมองคุณเลย
อืม
สมองคุณเลยเพราะมันธรรมดานะ
หมอปุ้น มันจะเหลือ
ชวนมาหาเฮงได้ป่ะ
มันจะเหลือบ่ล่ะพ่อปุ้นปานนั้น
มันก็ว่าเหลือแล้วเข้ามามันคุณ หักไหนนะ มาหาเฮงแต่งเราในพอแต่งเก่าบาทว่าไรมาหาเฮงแต่งว่าไรเก่าบาท
อืม
มหาเฮงตั้งแต่งขันห้าเหมือนกัน แต่อย่าลืมขันห้าเด็ดขาดนะ
พันห้าเก้า
ครับผม
แต่งขันหาคือมหาเฮงผู้ใหญ่กว่าอีนางสมพร ต้องแต่งคนเรายางไร คนเรายางไรของอีนางสมพรผ่านไป เอาแค่เก้าบาทขันห้าแต่ว่าของมหาเฮงหนักเติบไรหนักเติบไรที่ถือไว้ว่าหล่ะมหาเฮง
ครับ
เพราะว่าลูกขาหลายเนาะมหาเฮงต้องจัดหนักเนาะ ใจใจเนาะ
ใจใจน้อยโอ้
แต่งขันห้ามากับขายเก้าสิบสามบาทของมหาเฮงนะ
โอ้
เฉพาะนะ เฉพาะเจาะจงเลยนะ
เก้าสิบสามบาท
เพราะว่า แฟนเพจเยอะ
แฟนเพจเยอะเอาวาง
อืม
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
เอาจัดวางวางแม่นนี่บ่ปู
ทุกอย่าง
ยังบ่เบิ่งเลยถูกต้องว่าซั่นจ้ะ ค่ะ พอ
ของมหาเฮงห้าเก้าสาม
แม่นบ่ อันนี้เลยติพอ
ห้าร้อยเก้าโอเค
โอเค
ส่วนอีนางสมพรขันห้า แต่งเก้าบาท
ค่ะพ่อ
ถ้าไม่แต่ง เจอนะเจอนะเจอนะอย่าว่าพ่อไม่บอกนะ ยิงฉวังคุณเลย เอวสิบหกรูมาไม่ดังนะ เอาอีกแล้วนะนะว่าว่าพกปืนเอาพอว่าพกชุดช้างแปลกนะ พอพกรุ่นเน่าๆอืม แรงว่าอย่างนะอืม
เล็ง
น่ารักอีแล้วสมพรจำไว้ จำไว้
ค่ะ
เอ็มสิบหก จ้องไปแล้วนะ ห้ามกับพริบตานะคุณนี่ป่านนั่นคุณเล็กกับอีนางสมพร กับพริบตายึกยักว่าไรนะ จะจับไม่จับ จะจับไม่จับ ถ้าไม่จับเจอนะ เอวสิบหกนั่นเรื่องสมองคนเรา พอครูคนนี้วันจันทร์ที่ใดคนนี้ ความจังทันว่าไรเลยอีนางสมพรต้องเอาปืนจ่อไว้ ถ้างั้นไม่ได้
เอาปืนจ่อไว้
เอา
บ่ได้
ต้องเอาปืนจ่อกับมาไป
พอ บ่ได้ก็ถีบหัวขมำเลยไปเลย
เอาว่าถือแบบยังว่าถึงนี่กระจุยไปว่า ให้มันขาดใจไปเลย
ให้มันใส่ใจเพิ่นว่า
เข้าใจไหม
โอ้ยจักสิเข้าใจแบบใดพอ
ไม่มีคำเรียกร้องไม่มีคำต่อรองนะจะบอกให้นะบอกว่าวันที่เก้านะ
ค่ะค่ะค่ะ วันที่เก้า
แต่งขันห้าคายเก้าบาทนะ
ค่ะ
ถ้าไม่แต่งนะเจอแน่เจอแน่ เอ็มสิบหกรั่วไทยกระมักเลย
ค่ะ
ร่างนะ พิจารณาดูชวนมาหาให้ ว่าไม่ธรรมดานะ ต้องเล่นหนักน้อยของมาหาให้หนักหนักน้อย คายตั้งแต่งขันห้า พร้อมกับเงินเก้าสิบสามบาทแค่นั้นเองอืมไม่มากมาย เพราะแฟนเพจเยอะดูนะ
แฟนเพจเยอะ
โอ้ยพอมาท่านทำไมมาคักมาใหม่ เอาทางงานลูกหลานจะได้หรือ จะได้สร้างเวิงสร้างกุศลวะอืม
พอ พอไปเอามาแต่ใส่แฟนเพจเยอะ คือว่าเว้าเป็นเตี้ย
พ่อก็ได้ยินหูแว่วๆอืม
แฟนเพจเยอะว่าซั่นว่าโอ้ยทันสมัยโพด
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันมันออกมาอย่างนี้เนาะอืม พ่อก็ไม่รู้สมองพ่อเหมือนกันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ใช่ไหมอีนางนกแกงแดง
ว่าจั่งใดน้อ
อ้าวเอาอีกแล้ว
พ่อ หูหนวก
ถ้าแต่ยิ่งอย่างน้ำเขาบานน้ำบานน้ำเมี่ยงเขาบ่รอบาน
หูหนวก หูหนวก
ถือว่าได้ใช้หูทิพย์บ่รอบาน
ใส่หูทิพย์ให้แหน่พ่อ
แต่ว่ายันว่าได้ใช้ยันเอาเอ็มสิบหกหัวอีกอยู่อเมริกาได้มันตั้งถึงได้ยิ่ง
เอ็มสิบหกก็ย้านอยู่นั่นแหล้ว
กลัวไม่จริงจริงไม่กลัว
ปู่
เอ็มสิบหกหัวเว้ยหัวเว้ย
อ้าวแม่มีโอกาสแล้วเอาถั่วเขาเขาใกล้
ยังยังบ่ได้ยินคัก เออ
เป็นยังคือถือว่าอะไรเงี้ยอย่างนี้
บ่ได้ยินแล้วพ่อเว้าหยัง
ว่าอะไรนี่คือตอบถูก ให้พอถามได้
ๆอย่ามาต้มปูเด้อปูสลาดนะเดี๋ยวนี้
โกหกพ่อไม่ได้นะโกหกพ่อไม่ได้นะ
ต้มบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
ได้ยินบ่บ่พอบ่ได้ยินบ่ได้ยินคือที่ตอบถูกกันนะ พ่อก็ยังแปลกใจทุกวัน
ได้ยินแต่ว่าโอเคนั่นล่ะพ่อ
เออเว้าไปเพื่อชื่อ
โอเค ว่าซั่นว่า โอเค
โอเคแปลว่าอะไร
แปลว่าให้ไปเติมน้ำมันบ่
โอ้
โอ้
โอเคไปเติมน้ำมันติพ่อ
เออโอเคโอเคโอเคก็แล้วกัน
เออสมพรต้องไปเติมน้ำมันเองโอเค
เอาว่าเอา
เจ้ามือรวย
เอาเนี่ย
เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเลย
ไปแล้วพี่น้อง
พอเออมาเข้ารังงวดเลย
โอ้ ยว่าซั่น
ไอ้ว่างนกแกนแว่นเออมาเข้ารังงวดเราได้
อืม
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วลูกตื่นได้แล้ว
พูดน่ะ พูดน่ะได้ยินบ่น่ะ
ตื่นจั่งใดน้อพ่อตื่นจั่งใดน้อ
ตื่นได้แล้ว
เอาหยับเข้าอีกก่อนค่ะ
ข้าน้องรับทับถิบ
หยับเข้าไปฟังคักๆก่อน
เปิดได้ว่าอะไรนี่อี
เมื่อคืนบ่ได้นอนดอกสมพรกวนเบิดคืนเลย
เป็นยังคือว่าอะไรน้อง
ปลุกลูกแต่ตีสามแม่พ่อ
ปุ๊บลูกมาเห็นหยัง
ตุกปลุกทั้งคนทึ่ง
อ้าวนั่นคือว่าว่าอะไรนี่ว้า ตกล้อพ่ออีกแล้วนะเห็นไหมพูดไม่จริง
อีพ่อหัวดีเนาะ
พูดไม่จริงพูดไม่จริงเห็นไหม
อีพ่อหัวดีเนาะ
หัวดีตั้งนานแล้ว
เอออีพ่อหัวดีผู้ใดสิไปทันพ่อ
เพิ่งจะรู้เหรอเพิ่งจะรู้เหรอ
ผู้ใดสิไปทันอีพ่อเนาะ
คักไหมว่าอะไรนี่ มาทัน ห้าถามคุณจักมาตอบเอา เออคันว่ากี่อีหลีว่าได้ไร
ยังหมูน้อยฟังอยู่เนาะ
มันเป็นจังทันหลายคน
พอตอบตอบได้ก็บ่ฮู้เรื่องดอกที่เว้าเว้า
หูก็บ่ค่อยดี
อืม
บ่ฮู้เรื่องเด้น่ะ
ว่าหูเรียงเขาจะเขียนให้เบิ้งดอกอืม
อืม
ถ้าถามมาหาให้เบิ้งแดงครึ่งครึ่ง
เขียนจั่งใด เขียนจั่งใดเขาเขียนให้ตัวอื่นพู้นน่ะ
เขาเขียนให้ตัวอื่นก็คือตัวอื่นน้ำเขาแล้วอืม
ก็ซื้อตัวอื่นนั่น
ยักไปชื่อตัวของกะของปล่อยไว้มันออกอยู่หา
อันเขียนเขียนไว้
คักแน่เนาะอืม
งวด งวดว่างหนึ่งหันรถมหาเฮงหนึ่งห้า หนึ่งห้า
หนึ่งแปด
จำได้ว่าอย่างนี้จะเบาจังเลย
หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งแปด
ทั้งเบาทั้งเท่าจังเลย
หนึ่งแปด
มาเมื่อยคักแน่
ห้าเก้า
หนึ่งแปดห้าเก้านั่นแหล้วเห็นอยู่นั่นให้สมพรไปนอนในรถ
เห็นยกไปหยังหว่านึกนึกแปดแปดหาเก้ามันไปหยังหว่า
มันก็อยู่ในหันแหล้ว
มัน
มันยัง
ห้า
สิออก
ได้หันเรากี่เฮ็ด
แปด
มันสิออกงวดนี้แม่
จังไหนหว่า
งวดที่แล้วมันบ่ออกมันสิออกงวดนี้ เออ
บ่มันมีอยู่หันตัวหนึ่งอยู่เด้พอ
เอาตั้งที่ให้ไอ้นั่งว่าแกงแว่นไปเฮ็ดช่องน้ำเขาทำไม
พอ พอพอพอมันสิมันมีหันตัวหนึ่งอยู่เด้อันเลขรถมหาเฮงตัวเก่านั่นมันมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่
อีนางนกแกงแว่นแช่เวอร์รวยทั้งประเทศทำไม
มาสั่งมาแต่เนาะมาที่นี่
ก็คือคักคือแม่มาอืม
มาที่นี่แล้ว
คือสิได้ร้อยหาชิบโตหรือเปล่า พ่อเขียนไว้ร้อยนึง
เออบ่เป็นหยังบ่
ร้อยห้าสิบตัวเอาไปเลยเพราะว่าแค่เบอร์ คักแม่มาอืม
คือสิให้ร้อยห้าสิบหนึ่ง
ร้อยห้าสิบตัวว่าจังไอ้นางแค่เบอร์
บ่
เดี๋ยวจะบอกดอกพอขันหากะขันหา
เอาจัก
อืมอืมอืม
กะเงินเก้าบาทเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังดอกพอ
พอเอาจักเก้าสิบห้าซะอย่าให้เอาหลายหลายเถาะ
แว่นอีหยังอีกแว่นต่อร่องหนังอีกวันเก้าสิบสาม
ก็ต่อนั่นแหล้ว
ค่าค่ายเข้าสิบสาม ต่อขึ้นทันว่า โอ้
ให้อีพ่อเว้าซะ
ยค่าค่ายขันห้า
ขันห้า
เก้าสิบสามบาท อีนางนกแกงแวนก็เลยว่าต่อไปพอจะแพงหลายว่าแต่เก้าสิบสามมันแพงกว่าเก้าสิบห้าบาท อีนางนกแต่แม่งก็เลยต่อพอว่าเก้าสิบห้าถ้าพอว่าทันมันแพงพอเก้าสิบสามว่าทัน พ่อก็งงเหมือนกันบาทเนี่ยต่อขึ้นทาง
พ่อก็เอาให้มันแล้วมันทั่วซะพ่อ
ก็แล้วแต่เสียวว่ามาบอกพ่อว่าได้
ลูกก็หูหนวกเนาะ
หูหนวกอีกแล้ว
ก็อย่างว่านั่นแหละห้า ขันห้า
ขันห้า
มหาเฮงเขียนด่วนนะขันห้า
ขันห้า
ขันห้าแล้วคายเก้าสิบสามบาท
เอาอีกแล้ว ลูกได้ยินอยู่บางหนึ่งหันที่พ่อบอกให้ใส่เก้าเก้าบาทแหม
คนละตอนแม่
เอาอีกแล้
คนละตอน
วตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองแล้วก็ตอนที่สาม
นี่นี่นี่แม่เบิ้งนี่
ยังว่าเข้าใจอยู่นะ
เออ
แม่แม่แม่เบิ้ง
อืม
เออ เออนั่นล่ะ
เออเอาอยากดู
นี่ได้เขียนไว้นี่
เออนั่นแหละเออว่าสั่ง
เขียนไว้อยู่นี่เด้
ส่วนของอีนางสมพรแต่งขันห้าคายเก้าบาทอืม
ค่ะพอลูกหูแล้ว
อืม
ถ้าไม่แต่งเจอเอ็มสิบหกรัวกระหมักไม่
ค่ะ
อืมรัวกระจายมั้งอะไร
รัวกระจาย
ว่ามันของเล่นนะ
พอสิได้
น้องก็พอว่าได้ไหม
พอพอพอสิได้เล่มในบ่ละพองวดนี้
อีหยังเล่ม
พอสิได้เล่มบ่
เล่มหยัง
เงินน่ะล่ะเงินพอนั่นน่ะพอสิได้จักหน่อยบ่
เอ้ย เอามันได้เล่มหรือเปล่าเงินมันว่าคอยได้เล่มคือเล่มแบบทัวไป
มันเป็นจังไดมันคือฉลุยฉลุยอยู่แต่สมพรน่ะ
มันฉลุยมันเป็นอะไรพ่อฉลุยมันยังไม่ถูก
มันยังไม่ถูก
พอ
มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
พอลูกใส่ค่ายมาห้าร้อยเก้าเก้าสิบสามบาทมื้อนั้นมันสิแม่นบ่
มาเฝ้าพ่อก็สิได้อยู่ละ มาเฝ้าพ่ออยู่นี่
โอเคเกาฟัง
โอเคแม่นบ่พอเนี่ย
โอเค
พอบ่เอาโอเคเด้พอโอเคไปเติมน้ำมันเองนี่
โอเคไม่ใช่คนละอย่าง
<laughs> บ่เอาเด้พอ อืม เอาอันใส่ค่ายมามื้อนั้น อันห้าร้อยเก้าสิบสามเด้พอ ตอนแรกว่าสิใส่
เออกันยังเราดูนั่นเลยกันยังเราดูนั่นเลย
อืม
อืม
ก็ยังพูดอยู่ใช่ไหมถูกต้องไหม
คือสิให้หันหัวลง หัวสักที่เทียมลงบ่พอ
เราจะพิจารณา
คือสิยิงหัวสะพอนแตกซะ
ชุดแท้แต่จะพิจารณาด้วยตัวเองอืม
อ๋อ
ได้
มา
พ่อบ่ยังรู้ดอก
เข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว
อืมอืมอืม
พ่อมีแต่พ่อนั่นล่ะยังรู้ กินน้ำมะพร้าวซะเปียง
เออ
เฮ็ดให้มันขวมหัวลงซะเปียงพอ
มันความมันกับเปียกกันตัว
เปียกมันก็ซ่าแมวเปียกเสียอีพ่อ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เท่เท่อุบาทงามอุบาทแฮ่งงาม
ไม่ได้
บ่
ขึ้น
ไม่ได้
ความก็จะบังคับให้ปู่ความโอ้ยกำเวรกูแล้วกูนี่
หล่อขึ้นซุมื้อซุมื้อ
มันรอมาแต่ไหนแล้วคนผู้หญิง
พอ พอกินน้ำพอ
มันว่าเคยขี่ไรจะเทียไร อ้ายว่าหกหรอก
โอ้ ย
มันว่าหกมันว่าหก
พอ
มันบ่หกแม่
บ่หกก็บ่หก
มันว่าหกกันยัง
โอ้ย
บ่หกก็บ่หกพอบ่หกก็บ่หก
ว่า กันยังว่ามันว่าหกกันยัง
บ่ ลูกจำได้ว่าเอาร่างปู่เพิ่นมาเนี่ย เอารูปเหมือนเพิ่นมาเอานั่น
โอ้ย
อ้ายเห็นว่ามันหก
โอ้ยเปียก
โอ้ยว่าแล้วว่าแล้ว
กันยังว่ามันหกเองเลย
ว่าแล้ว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 เห็นบ่อีพ่ออีพ่อมักรอ
โอ้ยมันบ่หกละพ่อเอ้ยมันไหลละเยิบเลย
มันว่าหกแล้วมันเปียกคักๆนี่ล่ะ
ปีที่แล้วเอามาเอาร่าง
เปียกเลย
เอ้า
เพิ่นมาหกสามเด้เก้าหกหกสามนี่เอาหุ่นเพิ่นมาเนี่ย
อืม
ก็แล้วแต่จะพิจารณา
หกแล้วบัดทีนี้โอ้ยรอเด้พอ
ลำไรจะได้ดีแล้วเนี่ย
เหี่ยใส่เสื้อพ่อแล้ว
เซ็ตฟ้าไม่น้อย
ลูกก็หันหัวขึ้นหันหัวลงอยู่นี่ล่ะ
พ่อปู่ว่า
ไม่เป็นไรหกไม่เป็นไรพ่อไม่ได้ทักอืม
อืมบ่ได้ซักมันบ่พอป๊าดชุดนี้แฮ่งสวย
อืม
พ่อเอ้ยมีแต่ชุดหล่อๆเฮ็ดจั่งใด
มันรอมาแต่ไหนแต่ยังว่าอืมคนเฮาเกิดมารอมันเฮ็ดใจลำบากคือแบบเออ
เกิดมาหล่อเนาะพ่อเนาะ
เออไปใช้ว่าใช้คนกะแอบมอง
จั่งซั้นแหล้ว
ขนาดไปเสียงตามสายไปยังมีคนติดคะแนนอยู่ได้
พู้นน่ะบารมีพ่อสูงขึ้นสูง
ค่ะ
ว่ามันธรรมดาไรคนรอเบาอืม
ขึ้นเนาะพ่อเนาะ คนหล่อแหม
คนหล่อ
ชวนคนติดตามพุ่นได้อืมคนรอเบาเงี้ยคือว่าเออมีอาถรรพ์เนาะ
บ่ย้าน เอฟ ซี ลืมก็เลยเว้าไปซื่อๆดอก
ว่ามันธรรมดาไรอืม
เก้าหกสามนั่นแหมพ่อลูกเก็งไว้แต่พู้นแล้ว
เออมาอุกมาอังหลายแรงยังร่างว่าแข็งแรงเนี่ยเก่งเอาเท่าไหร่
โหเหี่ยบ่แม่เหี่ยบ่พ่อ บ่ก็ฟังความอีพ่อนี่ล่ะก็ฟังไปฟังมา
เนี่ยเก่งเลขเอาเท่าไหร่จะมาถามพอ
เขียนไปเขียนมาไปตั๋วเขาถูกเลขเด้อเดี๋ยวนี้
ตัวเราได้ถือว่าฉัน
บ่เอาของเจ้าของเลย
เออมันเป็นยังไงล่ะ
อืมไปตั๋วแปดสองห้าพะนะ
เออ ว่าหลักคนเสียเฉยมันเป็นไป
ซื้อเอาโลด ซื้อเอาสี่สี่นี่โลดพะนะว่า
เออกระตามมันเถอะ
พอ
ผ่านไปแล้วผ่านไปผ่านไป
และพอพอมันสิมันสิเหี่ยอีหลีบ่น้ำบักพร้าว
เฮียมาเฮียมันเปียกมาแล้ว
อันนี้
เพราะว่ามันหกไปแล้ว
อ
เอาคืนไม่ได้
ืมเอาคืนบ่ได้แม่นบ่พอ
หกไปแล้วมันคืนไปไหนอืม
อืม
จ้าพ่อจ้า
เออ
อืม
ก็รอติดตามวันที่เก้า
สาธุเนาะพ่อเนาะ
ค่ะค่ะพ่อ
อืม
สาธุ
เอาวันที่เก้าแล้วลูกเรา
เอาวันที่เก้าเนาะพ่อเน
ค่ะค่ะพ่อ
มะพร้าวเก้าสิบเก้าลูกจำไว้ให้ดีนะลูกเรามะพร้าวเก้าสิบเก้าลูกอืมวันที่เก้าธันวาหอปูที่ปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดอืมใครจำทางไม่ได้โทรด่วนโทรด่วนว่าเลขที่เท่าไหร่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์โทรด่วนอืม
าะ อืม อืม
ถึงที่เลยถึงที่อืม
ถึงที่เลยแม่นบ่พ่อ
ถึงที่เลยไม่ทำเทียมและเวียนแบบเพราะว่ามีป้ายเมอร์เตอร์อยู่ด้านหน้าอืมเห็นไหมรับรองว่าเปลี่ยนแปลงป้ายก็อยู่คือเก่าบ้านเลขที่ยังอยู่เหมือนเดิมนะแม้ที่ฉลองก็ตามบ้านเลขที่ยังอยู่คือเก่ายังอยู่เหมือนเดิมไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเด้ออ่ะ
มันเหมือนเดิมว่าของสมพรงวดแรกที่บอกพ่อ
มันเหมือนเดิมแล้วแหละมันเหมือนเดิมแล้วแหละอืม
เหมือนเดิม
ถ้าไม่มาบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์จะไปอยู่ที่ไหนขอถามหน่อย
ค่ะพ่อ
เพราะว่าจัดงานอยู่ที่นี่อืมอ่ะเอาเท่านั้นละเหมือนได้ถามไว้อืม
ค่ะ ค่ะพ่อ ค่ะค่ะ
นั่น
ปูอันเอาขัน
อืมเอา
เอฟซี นะปู
นั่น
อ่าอาขามาลูกขามา
ของยิ้มแล้วรวยครับ
ของยิ้มแล้วรวยเด้อพ่อ
ลูกขามา อันนี้เขานิ่มอ่ะ
เอฟ ซี ครับ
บ่มีพ่อเอ้ย
เออก็ให้เขาเขียนให้
ให้เขาเขียน
เอามือไปเออเขาเขียนไม่ได้ก็ให้เขาจับนะลูกนะ
อืม อืม อืมนั่นจับคักแน่นๆอีก
จับแล้วก็เขียนเอามือนะ
อื
อันนี้นะเออทำอย่างนั้นนะลูก
บัดทีนี้กำ
พอแต่เป็นเว้าคือแต่แท้
คักแน่ละไอ้พ่อก็ได้ว่าค่ะ
อืม
คักแน่นั้น
ขนาดเขาจับมือยังสั่นหัวอยู่เออเออ
เออ
อืม
ว่าแม่นดักกูฟันได้ดีก็กูคักกูได้คือกูฟันได้ดี อืมคักแน่กูหนัง
โอ๊ยสิมารู้จักเท่าพ่อเนาะ
อืม
พอ ฝันเห็นพี่กับน้องหนึ่งสองว่าพอครบรอบปีสิบสองบ่
ฟันเห็นพี่กับน้อง
แล้ว
อืม
ผู้น้องก็ออกนุ่งผู้อายกันตัวมันจะเป็นสิบสองไหนจังไหน
โอ
นั่น
แม่นบ้อกอืม
ผู้น้องออกลุ้น
อืม
ออกที่หลัง
นั่น
ผู้น้องก็ออกที่หลังกันตัวผู้อายก็ออกก่อนตัวแม่นบอกอืม
อืมค่ะเธอ
มันก็ได้อย่างนั้นแหละอย่าคิดมากอย่าคิดมาก อืม
ฝันเห็นพี่กับน้องนมหล่นอยู่ไหมพอใส่เสื้อโซ่นมหล่นอยู่พี่กับน้อง
อืม น้องผู้ใดมาไงเถอะ
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
หล่นอยู่จังซี่ล่ะพ่อเอ้ยเอ้าอีหมอนี่คือแต่งโตโป้เถอะว่าว่าซั่นว่าตะกี้มันคือใส่เรียบร้อยพอหันมาเท่านี้มันยืนคู่กันเนาะเนาะ
โอ้ ยนมเขาไงกับว่าหูจักเลขศูนย์เลขไงเลขศูนย์ว่าหูจักนั่งหลักไอ้นั่นสองพ่อ
เป็นเลขหยังพอเลขศูนย์
ตีไปเบอร์เตอร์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 ไป นมมันก็เป็นนมมันหลักมันเป็นหยังหรอก
มันเป็นศูนย์อย่างเดียวเลยติพอ
มันวงกลมมั้ง
งั้นวงกลมใส่เจ็ดข้างหน้าติพอ
ใช่เก็บข้างมา บ้านเลขที่กะว่าแล้วนะว่าว่าเก็บคอ
<laughs> ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะค่ะพอ
โอ้
ค่ะ
ยปวดฟัน โอ้ยปวดหัวพูดอ่ะอืมมันก็ปวดเข้าไปอืม เดี๋ยววันที่เก้าก็รู้กันอืมอ่าจะผ่านก็ถูกแล้ว
ค่ะพอ ค่ะพอ
อืม
สาธุพ่อ
ให้ไม่ถกไม่เราไม่ถกไม่หวานให้น้องไหลน้องให้พ่องไหลว่างกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า
เออ
ตามนั้นครับเอฟ
ซอยลูกแหน่เด้อพ่อเด
ซีครับอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบค้ลิปไปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอฟ
อ ไสล่ะอิหยัง
ซี ครับ
อ๋อ นี่
สวัสดีหลายครับ เอฟ ซี ครับ
ของของใครโอ้ยรางวัลที่หนึ่งเอามาก่อน เอาใครเอามันก่อนรางวัลใครรางวัลมันยังไม่
โอ้ย อยากหัว
เอาไปเลยเขียนไว้เลย เขียนไว้หลาย
ตามนั้นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอันนี้คืออ่าปูเพิ่นก็ย้ำนะครับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่าพร้อมกับ เอ็ม สิบหก แน่ เอ็ม สิบเก้า แน่เนาะครับเนาะ เอานี่ก็คือแนวทางของปูตามื้อนี้ขอ เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ห้า เก้าสามหรือห้าหกสามนาะครับเนาะเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็มาอ่ามาที่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเพื่อ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดียามงามครับ